ใจมาไร้ความจริงทิ้งให้ลำเค็ญ มองเดือนครั้งใดมองใจไม่เว้น ค่ำคืนรักเอ่ยเชยเช่นแสงแห่งเดือนเพ็ญเชยฟ้าราตรี รักจากข้าไป หา เพียงรอยอะไร ไม่มี สายน้ำยามเย็น ก็เคยได้เป็นสักขี ยิ้มแผ่วแววเสียงที่คล้ายเสียงเสียดสีที่เย้ยดวงใจ โอ้คำอธิษฐาน เหมือนบ่วงมารมารับเอาคำสาบานข้าไป มวลมารร้ายยิ่งรักจริงสลายตั้งปณิธานบนไว้รักแห่งดวงใจจงพบกันเถิด
เสียงนี้ได้อยู่นะไม่โหนไม่โหน เสียงไม่โหนนะ ไหน อย่าเพิ่งดิโอ้โหเนี่ยอุตส่าห์สร้างมาตั้งนาน เก็บไว้ให้เด็กได้ไหม อยากได้อยากได้อยากได้ธนูด้วย นี่สมาคมแล้วก็มีฐานยิงธนูนี่ นี่เห็นป่ะ ฐานยิงธนู ทำไมอ่ะ
รักจากข้าไป
เออไม่เป็นไรนะ
หาเพียงรอยอะไร ไม่มี
นี่ไงถาม
สายน้ำยามเย็น
ไม่เป็นไรว่าเป็นฐาน
ก็เคยได้เป็นสักขี
ธนูเห็นป่ะ
ยิ้มแผ่วแววเสียงที่คล้ายเสียงเสียดสี
เท่ป่ะ
เย้ยดวงใจ
ล้อเลยเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยสมาคมแตกแล้ว
เอานอนนอนลงไปเก็บเลย อธิษฐาน เหมือนบ่วงมารมารับเอาคำสาบานข้าไป มวลมารร้ายยิ่งรักจริงสลายตั้งปณิธาน
โอ้ยทำลาย
รักแห่ง
ฟันดาบ
ใจจง
สมาคมแตกแล้ว
กันเถิด
อ่ะเพลงสุดท้ายช่องเม็ก
เป็นไง ร้องร้องเพลง งาน
เออ เอานนท์ร้องเลยเอาให้หมอมาร้องก็ได้
หาร้องอะไรหมาม้าไม่เคยฟัง
เอาให้ป้าร้องป้าร้องฝึกไว้
เอาร้องไปร้องไป
เอาให้อากงฟัง
เออ
ไม่ให้อากงร้อง
เพลงอะไรอ่ะ
นี่
ไม่รู้
อ้าวเพลงอะไร
เออฝึกไว้ฝึก
เฮียมันไปได้ยินมาจากไหนไม่รู้
เพลงเหรอเพลงลาวเหรอ เพลงลาวป๊าป๊าร้องไม่เป็น
เอาดนตรีขึ้นมาแบบนี้หมอปลาร้องไม่เป็นเลย
คอยคอยน้องที่ ช่องแม็ก
เออ
ตายอรตายตาย ตายอรตาย
นอนนอนนอนอย่านอน
แล้วอ่ะ
ไม่เปิดอะไร
ทำไมเสียงมันดังจัง เปิดอะไรอ่ะ
ไอ้น้องไปทำอะไร
อยู่ดีๆใครก็ชกมวยเฉยเลย
นนท์ต้องเอาไม้เก๊กฮวย
เอามัน
วางวางวางแล้ว
นนท์ไปทำอะไรเนี่ย
ตลกไหมนอนตลกปะ
ทำอะไรอ่ะเฮียมันเนี่ย ไม่รู้
มันก็ไปเปิดเอฟเฟกต์เข้าใหม่
ไปเก็บของแล้วน้องนนท์
มิวสิกที่มันดีนะมัน
น้องนนท์
ดูแล้วมันได้ใจ
อะไรวะ
อ้าว
ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เอ้ามึงต้องดูเนื้อหามันประกอบ
ขนาดนั้นเลย
เออ
เราเก็บของ
อะไรวะ
นี่ไงมันมายืนที่ไอ้ด่านเลยนะ
โอ้ นนท์บอกว่าอย่าเล่น
คอยน้องที่ช่องแม็ก
อืม
เรียกเขาคิดอื่น
รถรถหนามเลยเว้ย
นี่ติด
วันนั้น
เปิดเบาเปิดเบาหน่อยนนท์นนท์นะ
มีอะไร
ช่องทางธรรมชาติ
เออธรรมชาตินั่นแหละ
น้ำ
ว่า
เก็บของก่อน
เอาไม่ไหน ปฏิครั้งนั้นนะวัน เอาละ
เอาออกมาก็ได้ตรงนี้ไม่ใส่ไม่ใส่
แล้วในถุงหนูมีอะไรอ่ะ ถุงหนูมีอะไร
ป้ามาเดี๋ยวเอาของนี้กลับบ้านไปด้วยนะ ฮะ ก็ได้แต่เดี๋ยวพอดีมันหงุดหงิดหน่อยนะสิพอดีเป็นเป็นกาวให้
มีทั้งภาษา มีอีสานปนมาด้วย
มาจะได้ไม่ต้องมาเป็นกาวให้
จะร้องไงวะเนี่ย เก้า
มามาใจเย็นยังไม่คิดตังค์เลย แล้วก็อะไรด้วยนะมีส้มโอ
นั่งเอามาเอามาเอามาไปนั่นเอามา ไปนั่นเอามา ไปนั่นเอามาแค่นั้นแหละ
มันโดนสาวเราหลอกไง หลอกว่าจะไปเจอกันที่ช่องเม็ก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไป
ไปตีตัวอื่น ไปตีตัวอื่น
งานวิจัยก็ช่างไม่เอา
ตีตัวนี้
ผู้ชายโดนผู้หญิงหลอกเหรอ
เอาผู้หญิงแต่ก่อนมาทำงานที่เมืองไทยไง
อ่าอ่า
แล้วก็มาชอบกันแล้วก็เขาบอกเสร็จนี้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่ช่องเม็กประมาณ
ปรากฏว่าไม่มา
ถ้ามันมันมีแยกสีสีขาวอีกถุงหนึ่งเหรอ เข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม
ขาวเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะ
รวมหมดเหรอรวมหมดสิบถุงเหรอ
อะไรนะ
น่าจะใช่
อะไรนะพูดถึงอะไร
หมายถึงว่าเขาแยกถุงสีแดงสีขาว
เราจะแยก แยกเองพอดีแยกถุงที่มันกลิ่นมันแรงไงก็เลย ก็เลยมัด
ผู้สาวปากเซ เอ อี ซี
ไม่รู้ดูก่อน ไปไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวใครไปส่งมา เพราะว่าเดี๋ยวจะแวะไปบ้านเจ๊หมวยเอาของ จะไปตอนไป
คุยกันแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะคะเจ๊หมวยเขาไม่อยู่นี่
ฮะ คุยกันแล้ว เจ๊หมวยไม่อยู่บ้านเขาไปไอ้นั่นไงอะไรอะภูกระดึงอะ
ไม่ แต่หรือว่าพี่แวนอยู่
เอ่อลูกจ้างเขาอยู่ได้ให้เบอร์โทรศัพท์ลูกจ้างมันมาเดี๋ยวก่อน ก่อนจะถึงแล้วเดี๋ยวโทรหาลูกจ้างเขาให้เอาของมา เอาบัตรนั่นแหละของแม่เขาฝากไว้
เดี๋ยวให้เฮียให้เฮียโต้ไปส่ง
ใครไปส่งไม่รู้อะ
รู้สึกว่าพี่เอามาแค่ถาดเดียว
เดี๋ยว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 
นี่ไม่รู้อะไรถุงเป็นอะไร
ไอ้ส้มโอ
อ๋ออันนี้ให้ปลาม้ากลับบ้านอันนี้มากิน
อ๋อ
เอากลับบ้านแช่ตู้เย็นกินกินวันละชิ้นสองชิ้น
งั้นก็ที่เมื่อกี้นี้แยกไว้ก็ใส่อันนี้เดี๋ยวไปบ้านเข้าไปรวมเพราะว่ามันหนักถุงมันหนัก ช่วงนี้คือ ก็ลืมไปว่าสั่งอีกสองถุงไงลืมไปก็ไม่ได้
เอาให้อะไร
ไม่ได้จะกินไง คือไม่คิดจะกิน พวกนี้มันก็มีสารอะไรพวกนี้กินบ่อยๆไม่ดี
เพราะว่าไอ้ ไอ้อินเทอร์เน็ต
เพราะว่ามันต้องมี
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ของของของดอง
มันเช็คโปรออก
เออแล้วพวกของดองพวก
ด้วยอะไรกินเยอะ
อะไรนะของปลาม้าเหรอ
นี้มันจะแช่อะไรของเขาแล้วอีกอย่างมัน
ต้องเช็คโปรได้
ของเค็มด้วยก็เลยไม่ค่อยได้
มันก็มันก็ต่อให้เรื่อยๆนะ
ไม่อยากสั่ง
เรื่อยๆมันก็
อืม
แล้วพวกนี้มันทำไมต้อง
ฝากตลอดมาไป
ใช่ก็ก็มีไปเลย
ช่วงนี้มันคงจะว่าฝากบ่อยมันเลยสั่งเยอะ
มันมันมีปัญหาเลย
พวกนี้ยิ่งเก็บนานยิ่งหวานนะ
เออไม่
อืม
เพราะว่ามันมันนานแล้วมันสิบห้าบาทสิบห้าบาทสิบแปดบาทนี่คือผมจะเปลี่ยนทุกเดือนมันก็
เออ ผมนี่จ่ายตังค์จ่ายตังค์กัน
เดี๋ยวต้นไปส่งเหรอ
เออเออเออ
แล้วแวะไปบ้านเจ๊หมวยก่อนนะ
เออเออเออ
ก่อนใกล้ๆจะถึงแล้วเดี๋ยวโทรหาลูกจ้างเขา จากนี่วิ่งมาบ้านเจ๊หมวยประมาณกี่นาทีเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้โทรแล้วบอกเขา
เดี๋ยวใกล้ๆจะถึงจะส่งบอกแล้ว
ขึ้นรถก่อนแล้วก็ค่อยโทรก็ได้
ใกล้ๆค่อยโทรก็ได้ค่ะ
ก็ใกล้ขึ้นรถก่อนไงเพราะว่า
มาใจเย็นๆเออก็ค่อยๆถ้าจะค่อยใกล้ขึ้นก็ค่อย
มันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้อยู่บ้านมันอาจจะพักอยู่ที่บ้านมันเพื่อให้มันมา
ก็ค่อยคุย เออ
ก็บอกไปครึ่งชั่วโมง
ก็ใกล้ๆถึงก็มีป้ายใกล้ๆถึงแค่ไปบ้านเดียวถึง
วันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เขายังไม่มา
ค่าห้องหกร้อยเหรอใช่ป่ะ
จ้ะ
ป๊าป๊าจะเปิดเพลงอะไร อ่ะเปิดไปก่อนก็ได้ป้าจะร้องเพลงอะไร
ไม่เอาไม่เอา
อะไรนี่
มีเซมารูน้องนนท์ไหม ป๊าป้าดูหน้าตานี่นะถ้าไปเซเว่นแล้วหาเดิน
ไหนเซบารูอะไรนะ มันต้องสะกดอะไร
อร่อยเข้มเม็ด
นี่เพลงอะไร
อะไรนะเต็มช่อง P P อะไรนะ P R ฮะ
อ่า
ข้าวเกรียบปลา P R รสสาหร่าย
อ๋อไม่มีเพลงนี้
อะไรช้ำรักจากอุบล นี่เรานี่ ไปเก็บคอลเลกชันไอโด่งมานะเนี่ย ระวังลูกระวัง เคลียร์กุญแจรถมาก่อน ไปเคลียร์หลังรถ
มันจำได้ว่ามันเร็วมากนะ
อะไร
อันเนี้ยมันเวลามันเดินมันเร็วมากมันมันเลยอ่ะ
อะไรอะไรเร็วมาก
มันเพลงมันจะเร็วมาก
เนี่ยเหรอที่เขาร้องนี่เหรอ
มันเร็วมากเลยอ่ะ มันมันไม่เขาไม่ได้ร้องเร็วนะ แต่คำมันเร็วข้างล่างอ่ะ
เหรอ
คำที่อยู่ข้างล่างมันเร็วมาก ไม่มีใครร้องทันเลย
นนท์นนท์ นนท์มาดูพื้นดิ นนท์นนท์มาดูที่พื้นดิมีเศษเลโก้อะไรไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเศษเลโก้ใช่ปะ ไม่มีเลโก้หล่นนะ อ่ามาม่าไปเคลียร์พื้นที่ให้อาม่านั่งก่อน
คู่มืออะไรวะ
ได้ไหม
อะไรนะ
ได้ไหม
เอาอะไร ไอ้มาขึ้น สองร้อย เออ เอา
แล้ว
ก็ถึงว่าเราไป
เออ ไอ้ตังไปกันที่หมาม่าส่งไปนะ ดีหรือเปล่า วันหลังอะเป็นเดือนเดือนไป ปีหน้าปีหน้าเป็นเดือนเดือนไปเลย ก็สิบสองเดือน
เออ
ตาพุ
เอา
เอาว่าไงนะ เอาว่าไงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขับไปเคลียร์ให้พอดีสายมันยังหัวมันยังหลุดอยู่ ก็ใช้สายหัวแปลง
ลาบูจ้า ลาบูจ้า ขยับที่ให้หน่อยมันจะเดิน
ก็เสียบไม่ได้เหมือนกันเออก็ต้องใช้ใช้หัวแปลงเสียบเอา
มันจะเดิน
เห็นไหมง่ายสุด
มันจะเดินไป ขยับที่ให้หน่อย ขยับที่ให้ขยับที่ให้หน่อย
อ๋อ
บอกว่าไง ลาบู ลาบู อ้าว
มามาม้ามาเหรอม้ามาแล้ว มาม้ามาแล้วเอ้า
เออ
ไปดูเดี๋ยวมาม้าอยู่ไหนละ
ลาบูจ้า
มา มาม้าหนีแล้ว